ครับสวัสดีช่วงด้วยนะครับผม วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ UYHTBAE TH เนาะก็วันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม Mini World กันใน map World Peace นะครับผมก็ห่างหายกันไปนานมากนะครับ ประมาณ 7 เดือนได้นะครับ อัปเดตนี้ก็มันไม่ใช่อัปเดตใหญ่แต่ว่าด้วยความที่ว่าผมเวลาว่างเนี่ยไม่ค่อยมีเนาะก็ต้องขออภัยทุกคนจริงๆที่อัปเดตนี้มาช้ามากๆนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับ โอเคมาเริ่มที่ UI นะครับ UI นะครับที่ปรับเปลี่ยนมาก็จะเป็นปุ่มเมนูด้านบนนะครับ ก็จะเปลี่ยนจากเป็นลูกศรครับเป็นแบบนี้แทนนะส่วนใครที่เข้ามาครั้งแรกนะครับ ก็จะมีปุ่มของขวัญอยู่ตรงนี้เรากดไปเลยจึ๊บนะครับเราก็จะได้มาเป็น Combat Free นะครับ แล้วก็สุ่มเผานะครับก็โอเคนะครับ ในส่วนต่อมาก็จะเป็น Bundle นะครับ Bundle ก็ถูก re-bundle ใหม่นะครับผมเป็น Bundle ล่าสุดนะครับผมนี่ใช้ทั้งหมด 70 point นะครับ ก็วิธีการซื้อ point ก็ไปที่ปุ่มสินค้าด้านบนตรงนี้หรือว่ากดไปที่เมนูนะครับแล้วก็คำว่า shop ก็ได้นะครับ point ก็อยู่ตรงนี้เลยครับ 5 ถั่วเท่ากับ1 point นะครับผมโอเคนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการน่าจะเปลี่ยนภายในในคาเฟ่นะ นึกไม่ออกเลยฮะว่าเปลี่ยนตั้งแต่อัปเดตที่แล้วหรืออัปเดตนี้วะนึกไม่ออกฮะผมก็ลืมนะครับ ก็ช่างมันเถอะครับเอาเป็นว่าผมก็ปรับเปลี่ยนคาเฟ่ข้างในนะครับ ให้มันดูมินิมอลแล้วก็ดูเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่รกจนเกินไปนะครับ จากตรงนี้ที่แบบมีอะไรไม่รู้รกรุงรังนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วเนาะโอเคนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ NPC ในคาเฟ่นะครับ ก็จะมี Material Buyer นะครับผม Food Dealer อันนี้มีอยู่แล้วเนาะแล้วก็ Money Trade นะครับ ตรงนี้สามารถมาแลกตังค์ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น Material Buyer นะครับชึบตรงนี้ก็จะเอาหาพวกของอะไรเงี้ยนะครับ มาขายเป็น gem ได้นะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็น Food Dealer นะครับ ตัวนี้นะครับก็ปรับเปลี่ยนโมเดลผลค่อนข้างจะเกือบเกือบทุกผลนะครับ ไม่น่าจะเกือบน่าจะทุกผลแล้วมั้งครับ ก็โอเปะก็เปลี่ยนโมเดลนะครับ ผล Dark ก็เปลี่ยนนะผลไฟก็เปลี่ยน ผล Barrier นี่น่าจะเปลี่ยน แล้วก็ผล Venom เปลี่ยน ผลไดโนเสาร์ก็เปลี่ยนนะครับคิซึเนะก็เปลี่ยน ผล Portal นี่ก็เปลี่ยนนะครับผม ผล Love อันนี้โมเดลผมเองนะครับ ส่วนทั้งหมดที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็นโมเดลที่เป็นของคนอื่น แต่ว่าผมสนับสนุนโดยการซื้อมานะครับ เพราะว่าโมเดลที่ซื้อมาก็ใช้ถั่วของผมนะครับ แล้วก็พวกแบบ M Coin จาก Mini World ในการเติมน่าซื้อมานะครับ แล้วก็มาใส่ใน map นะ ถือว่าเป็นการสนับสนุนโมเดลไม่ฟรีแล้วกันเนาะ โอเคนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ เราจะมาพูดถึงผลใหม่กันนั่นก็คือผล Love นั่นเองนะครับผม ก็ผล Love ก็จะมีทั้งหมด 2 skill นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดู skill กันนะครับผม skill แรก Heart Shot นะครับผมตกนิดนึงนะ เพราะว่าโทรศัพท์ผมมันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น skill แรกครับผม Heart Shot เป็นการง้าง love ไม่สิ เป็นการง้างหัวใจไปนะครับ แล้วก็ยิงลงไปเนาะ ต่อมาครับ skill ที่2นะครับ Love Rain นะครับผม เป็นการยิงธนูออกไปนะครับ หมุนตัวยิง เมื่อชนกับสิ่งของหรือว่าชนกับ monster นะครับต่างๆ หรือว่าผู้เล่นนะครับ ก็จะเกิดเป็นฝนธนูออกมา โอเคนะครับ ต่อไปเราจะมาดูในส่วนของอีเวนต์ใหม่นะครับ อีเวนต์นี้มีชื่อว่า Holiday Event นั่นเองนะครับ ก็เป็นอีเวนต์ จากปี 2024 นะครับ เอามาใส่ในปี 2025 จริงๆ อัปเดตเนี้ยผมจะปล่อยตั้งแต่เดือนมกราแล้วนะครับผม แต่พอดีว่า มันไม่มีเวลาว่างหรือว่าแบบ เขาเรียกว่าก็คือไม่มีเวลาว่างนั่นแหละนะครับผม ก็เลยมาปล่อยใน เดือนนี้นะครับ ก็คือเดือนกุมภาเกือบจะมีนาแล้วแหละนะครับผม ท้ายๆเดือนกุมภาเลย ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้มันแลกอะไรได้บ้าง ฟึบ ก็จะมี Holiday Gift ระดับ Mythic ระดับ Rare Winter Coat นะครับ แล้วก็ Yeti Cap นะครับผม เป็นหมวก Yeti แล้วก็ Winter Coat นะ ตัวนี้เป็น Accessory ใหม่นะครับผม ก็ส่วนวิธีการหา Candy นะครับ ที่เอามาแลกของนะครับ ก็คือ เราฟาร์มตังหรือว่าฟาร์ม gem นะครับผม แล้วก็มาแลกกับเจ้าตัวTrade Money ตรงนี้นะครับผม มันก็จะอยู่ในเพจ2เลยนะ ชึบ นี่นะครับผม ประมาณนี้นะ ก็ สามารถแลกไปเป็น candy ได้ แล้วก็ candy แลกกลับมาเป็น gem ได้นะครับผม สำหรับใครที่แบบ candy มันเหลืออะไรเงี้ย ก็แลกกลับมาเป็น gem เป็นเงินก็ได้นะครับผม ประมาณนี้นะ อีเวนต์นี้น่าจะอยู่ประมาณ ไม่นานมากนะครับผมก็อาจจะ ลบมันออกนะครับ จริงๆ อีเวนต์นี้มันควรจะมาตั้งแต่ธันวานะครับ แต่ว่า อย่างที่บอกเลยนะผมไม่มีเวลานะครับผม โอเค ก็เอาผมลืมเลย ลืมแลก <laughs> มัวแต่พูด โอเค เดี๋ยวผมแลกสักครู่หนึ่งนะครับผม ชึบ โอเคนะครับ กลับมาแล้วนะ ได้ตังค์มาเพียบเลยนะครับผม ไม่ต้องถามว่าทำอะไรดูข้างๆได้เลยนะครับ เสกนะครับ <laughs> โอเค เราก็แลกมาสัก 5 แล้วกันเนาะ 50 อัน มาดูกันว่าแต่ละอันเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มจากกล่องของขวัญก่อนแล้วกันเนาะ กล่องของขวัญนะครับ ชึบ ก็แลกระดับแร1อัน มันก็จะมีระยะเวลาในการ restock ด้วยนะครับ ก็มีแอนิเมชันในการเปิดด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะ ชึบ นี่นะครับผม แล้วก็จะได้เป็นที่สุ่มผลมา 5 นะครับ แล้วก็ candy cane มา 7 อันนะครับผม ก็ได้คืนมา 7 นะ ก็ถือว่า ได้อยู่แหละนะครับผม แล้วก็น่าจะได้ตังค์ด้วยนะครับ น่าจะได้ตังค์กับ gem ด้วยนะ ใช้ทั้งหมดน่าจะ เท่าไหร่นะ 70ใช้ 80 อันนะครับ จุ๊บ มีแอนิเมชันในการเปิดเหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้ไม่ต้องถามนะครับ แค่ย้อมสีจากอันที่แล้วมาเองนะครับผม ชึบ ป๊อก นี่ นี่ก็คือของที่ได้มาทั้งหมดนะครับ จะมี random ดาบด้วยนะครับผมระดับ mythic นะครับ random เกือบจะทั้ง map เลยมั้งที่ random ดาบนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาแลกในส่วนของ Winter Cap ฮะ Winter Coat กับ Yeti Cap โอ้ยเมา โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาแลกกันนะครับ ก็ใช้ Aqua Gem ด้วยนะ อันนี้นะครับ อันนี้ส่วนของ Winter Coat เนี่ยใช้เป็น5 Aqua Gem นะครับ ส่วน Yeti Cap ใช้2 Aqua Gem นะครับผมก็เดี๋ยวเราเสกดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ Aqua Gem ครบแล้วนะครับผมทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 8 อัน จะบ้าตาย โอเค เดี๋ยวเรามาแลกกันนะครับชึบชึบเรียบร้อยครับผม ได้มาแล้วนะครับในส่วนของ Accessory ใหม่ทั้ง 2 อย่างนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นการ remodel นะครับผม ก็โมเดลที่ re ไปใน map ทั้งหมดก็จะมีประมาณ 3-4 อย่างนะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็ผมนึกไม่ออกเป็นว่าไปดูกันใน map แล้วก็จำๆเอาเองกันนะครับผม ก็เอามาคร่าวๆก็คือโยรุนะครับผม remodel ทั้งโยรุเขียวและโยรุขาวดำ remodel หมดเลยนะครับผมก็นี้ก็เป็นโยรุเขียวนะ ส่วนขาวดำก็จะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีขาวนั่นแหละ ก็ไปหาดูเอานะครับไปหาทำเอาแล้วกัน ผมเคยสอนไปแล้วนะครับ ต่อมาก็ Thunder Lamp นะครับผม Thunder Lamp นี่เปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับอ่ะเมื่ออัปเดตคิสนี้นะครับ ผมลืมไปว่า ผมเคยบอกไว้ว่าถ้าทิ้ง Thunder Lamp มันจะหายนะครับ ก็ขออภัยนะครับที่ลืม โอเคนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของคิซึเนะนะครับผม ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะถูก buff แล้วกันเนาะ ถูก buff ให้ damage แรงขึ้นนิดนึงนะครับผม ก็ส่วนของโมเดลหางก็เปลี่ยนนะครับ จากปกติเป็นหางงูๆค้างๆ ก็มีแอนิเมชันแล้วนะครับ มานะครับเป็น move set ใหม่นะครับ เป็น dash นะครับผมชึบชึบเอาบังบัง ส่วนจัมนี่ยังไม่มีนะครับผมนับจัมยังไม่มีนะครับ ส่วนที่ผมชอบที่สุดก็น่าจะเป็นคิสเนะนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเวลา dash เป็นไงชึบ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 เป็นการพุ่งไปหมุนตัวนะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะ โอเคนะในส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนที่คนรอคอยกันมากๆนะครับสำหรับวิธีการไปโลก2นั่นเองนะครับผม การจะไปโลก2ได้นะครับ ก็ต้องมีในส่วนของ Second Map นะครับผม ก็คือแผนที่ของ Second Sea นะครับผม ก็สามารถหาได้จากเกาะ Dark Arena ผมพูดติดๆขัดๆต้องขออภัยนะ เพราะว่าผมไม่ได้อัดคลิปนานมากนะ ก็สามารถหาได้จากเกาะ Dark Arena ตรงนี้เลยนะครับผม นี่ใน trailer เลยนะ ก็ไม่บอกนะครับ อยู่ตรงไหนก็น่าจะเห็นในหน้าจอกันอยู่แล้วเนาะ ไม่บอกนะครับผม ส่วน ของที่ใช้ทำก็ ผมบอกให้แค่ว่ามี Fist of Darkness ด้วยวิธีการทำก็มาดูที่ NPC เอานะครับผม ก็ Second Sea ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ นอกจากเกาะโกโจไอแลนด์นะครับ นี่ก็เหมือนเดิมนะ เหมือนอัปเดต Infinity นะครับผม ก็สามารถมาทำโกโจได้เหมือนเดิมนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับก็ ผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้บิเซนโตก็จะยังหาไม่ได้นะครับผม เนื่องจาก ก็เป็นอย่างที่เห็นแล้วนะครับผมก็หนวดขาวหายไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ยังหาไม่ได้นะครับผม ส่วนในอนาคตจะเอากลับมาไหมก็เอากลับมาแน่นอนนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าตอนไหนนะ ก็ต้องรอติดตามกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตนี้ก็ขอให้สนุกกันกับอัปเดตนี้นะครับผม ที่มันนานเพราะเวลาผมมันไม่ค่อยมีนะ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ I don't have a time for play a game นะครับ ประมาณนี้นะ โอเคก็เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ขอตัว see you again ก่อนนะครับผม goodbye นะครับผม จุ๊บจุ๊บ